สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ชัดชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านผู้ชมคะ ในปัจจุบันนี้พบว่ากลุ่มคนวัยทำงาน ถือเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคร้ายแรง เช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดในสมอง วันนี้รายการของเราจึงมีเคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากค่ะ โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานหนักแล้วก็มีเวลาพักผ่อนน้อยนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องไปเรียนถามคุณหมอชัดชัยค่ะ คุณหมอคะ เคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับคนที่ต้องใช้ร่างกายอย่างหนักหน่วง ที่คุณหมอนำมาฝากวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับเอ่อสำหรับคนที่ต้องนอนน้อยนะฮะทำงานหนักเนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงคือร่างกายเนี่ยต้องพักผ่อนนะครับ
อ
เพราะฉะนั้นเลยืเนี่ยก็คือว่าต้องหาวิธีการอย่างไรก็ได้นะครับ
ม ค่ะ
ให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะนอนได้ประมาณหกชั่วโมงขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในระหว่างของการนอนเนี่ยต้องให้คุณภาพของการนอนดีเพราะว่าถ้าหากว่านอนแล้วก็ยังคิดกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆเนี่ยร่างกายก็ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่นอนน้อยทำงานหนักประเด็นสำคัญข้อแรกเลยนะครับก็คือการนั่งสมาธิแล้วก็การนอนสมาธิเวลาหลับก็ต้องหลับไปอยู่ในสมาธิเพื่อที่จะให้การหลับเนี่ยเป็นการพักผ่อนที่ลึกที่สุดซึ่งคนที่หลับแบบนี้ได้นะครับบางทีสี่ชั่วโมงก็เพียงพอตื่นมาก็ยังสดชื่นอยู่เพราะนั้นเป็นข้อแรกครับ
ค่ะ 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 เรียกว่า นอกเหนือจากเรื่องนอน
อืม
แล้วมีเรื่องอะไรที่เราต้องสนใจดูแลตัวเองบ้างคะ
ครับก็เรื่องทานอาหารนั่นแหละครับนะฮะก็คือในเรื่องของการทานอาหารเนี่ยเราจะต้องหาทางทานอาหารเช้าให้ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่เริ่มวันนะครับมันเป็นการติดเครื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
restart หรือว่าจากการที่เราได้พักผ่อนมาแล้วร่างกายได้ซ่อมแซมก็เป็นการติดเครื่องเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้มีพลังงานเพียงพอที่จะเอาไปใช้ในขบวนการต่างๆของร่างกายนะครับอืมเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารเช้าเนี่ยจะช่วยระบบร่างกายหลายอย่างนะฮะช่วยมีการเผาผลาญอาหารนะครับช่วยมีการเผาผลาญพลังงานก่อให้เกิดการลดไขมันไม่ดีลงไปจิตใจก็แจ่มใสนะครับไม่ไม่ขี้หงุดหงิดง่ายนะครับอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ผ่านมาสองเคล็ดลับแล้ว เคล็ดลับแรกคือนอนอย่างมีคุณภาพ นอนอย่างใจสงบจะได้พักผ่อนทั้งกายและใจ เคล็ดลับที่สอง ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เคล็ดลับที่สามที่จะทำให้เราสุขภาพดีคืออะไรคะ
ครับ คือร่างกายเราเนี่ยมีน้ำอยู่เยอะนะฮะปริมาณน้ำในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องดื่มน้ำทดแทนในส่วนที่ขาดไป เนื่องจากว่ามันใช้น้ำทุกวัน
ค่ะ
แล้วใช้เยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สูญเสียออกไปทุกวันเนี่ยผ่านทางผิวหนังเรานี่เยอะมาก แล้วเราต้องเอาของเสียออก เพราะว่าเรารับประทานอาหารเข้าไปนะฮะ ย่อยสลายเสร็จเกิดของเสีย
ค่ะ
ร่างกายจะต้องขับของเสียออก ก็ต้องใช้น้ำนั่นแหละ ไปชะล้างออกมาจากทุกเซลล์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดื่มน้ำเนี่ยเกิดเรื่องใหญ่เลยนะครับกับร่างกาย
อืม ค่ะ
แล้ววิธีการดื่มน้ำก็ต้องดื่มให้เป็นด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราดื่มน้ำปริมาณมากๆเข้าไปเนี่ย ปลึบทีเดียวเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการขับน้ำออกมาทันที เพราะฉะนั้นหลักการดื่มน้ำที่ถูกต้องนะครับ คือการจิบทั้งวัน
จิบทั้งวันค่ะ
ใช่ แล้วก็ปริมาณจะต้องถึงด้วยก็คือ สองพัน สองพันห้าร้อย ลิตร ไม่
สองลิตรถึงสองลิตรครึ่งค่ะ
ใช่ ฉะนั้นวิธีการรับประทานน้ำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสดชื่นทั้งวัน รักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายไม่ให้ร้อนเกินไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ระบบขับถ่ายก็จะกลับมาเป็นปกติ
โอ
ก็จะได้ไม่ต้องท้องผูกด้วย
้
ผิวพรรณก็แจ่มใสนะฮะเออ
ค่ะ
ไม่ขาดน้ำก็จะทำให้ผิวไม่เหี่ยวแห้งนะครับ แล้วก็รักษาความชื้นไว้ได้ก็จะมีคอลลาเจนมีอะไรเข้ามา แล้วเลือดก็จะไม่หนืดด้วยนะฮะ
ค่ะ
เลือด พอเลือดไม่หนืดก็ไหลเวียนง่าย ร่างกายสมองก็ไม่ขาดออกซิเจน ไม่ขาดเลือดนะครับ
เรียกว่าดีกับทั้งร่างกายเลย
อืม
น้ำธรรมดาที่มีรสธรรมดานี้มีฤทธิ์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ
แล้วราคาก็ไม่แพง เป็นเครื่องดื่มที่เราควรมีติดตัวไว้จิบทั้งวันค่ะ มาถึงเคล็ดลับที่สี่แล้วค่ะ
ครับ เคล็ดลับที่สี่ก็คือว่าการดื่มกาแฟเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีหลายความคิดเห็นนะฮะว่าเอ๊ะกาแฟจะดีต่อสุขภาพไหมหรืออะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอ่อเอางานวิจัยมาเรียงกันนะฮะ แล้วก็เปรียบเทียบดูการดื่มกาแฟในปริมาณไม่มากเท่าไหร่ ก็คือประมาณแก้วนึงหรือว่าสองแก้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเทียบผลระยะยาวแล้วเนี่ย กลับจะเป็นผลดีต่อการรักษาเนื้อสมองเอาไว้ เป็นพาร์กินสันน้อยกว่า เป็นโรคหลงลืมน้อยกว่า
อื ม
อ่า แล้วก็กาแฟก็จะมีตัวที่ช่วยเหมือนผ่อนคลายความเครียด ผ่อนคลาย
ค่ะ
การที่เราจะต้องทำงานหนัก หรือว่าการที่เราจะรู้สึกหดหู่ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับตื่นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วในคนที่จะต้องมีความเครียดทำงานหนักหรืออะไรต่างๆ
อืม
แล้ว <coughs> การดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่ง กับการที่พยายามอดกาแฟเพื่อที่จะรักษาสุขภาพนี่นะครับ การดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งอาจจะดีกว่าก็ได้
คลายเครียด
ใช่ครับ
หอมอร่อยด้วย
<laughs> แต่ถ้าเรามีเวลาแล้วก็จัดสรรเวลาได้เก่งนะครับ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาออกกำลังกายมีค่าเท่ากับการดื่มกาแฟนะครับ แต่แต่ต้องออกกำลังกายทุกวันนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาที
คุณหมอ กึ่งกึ่งเรื่องออกกำลังกายแล้วพูดเรื่องออกกำลังกายเลยดีกว่า
ครับ ถ้าเรื่องออกกำลังกายแล้วเนี่ยต้องถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะฮะในการที่จะมีสุขภาพดี
ค่ะ
แม้ว่าเราจะต้องทำงานหนักนอนน้อยนะฮะ อย่างน้อยที่สุดคือการยืดเส้นยืดสายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งตอนกลางคืนก่อนจะนอนกับตอนเช้าตื่นนอนเนี่ยจะช่วยให้เซลล์ต่างๆมันพร้อมที่จะรีแลกซ์ได้เต็มที่ เวลาเรานอนลงไปมันก็ได้คลายทุกส่วน
อืม
เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นขั้นขั้นต่ำสุดคือการยืดเส้นยืดสายนะฮะที่เขาเรียกว่า stretching exercise นะครับ
ค่ะ
ในขั้นที่ดีกว่านั้นอีกก็คือการออกกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกายตอนเช้า แตะสลับนะฮะแตะสลับทำเป็นไหมฮะก็คือเอา
ค่ะ
เอามือไปแตะเท้าอีกข้างหนึ่งแล้วก็สลับไปสลับมานะครับแตะสลับกระโดดตบต่างๆเหล่านี้ก็คือการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ หัดกันมาตั้งแต่เด็กทั้งนั้นแล้วล่ะ
ใช่แล้วก็ ทำทุกเช้าเลยนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบนาทีนะครับอืม
ค่ะ โอเคค่ะแล้วมีเรื่องอะไรอีกคะที่เราจะต้องดูแล
อืม อ่า ครับเรื่องของร่างกายเราเนี่ยนะฮะเขาเดินได้ด้วยสารอาหารนะฮะ
ค่ะ
สารอาหารเราเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะครับว่ามีอาหารหลักกับอาหารรองนะฮะอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าทีนี้สิ่งที่เรามักจะมองข้ามก็คือวิตามินและเกลือแร่นี่แหละครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเราต้องทานวิตามินเสริม
อืม
วิตามินอะไรบ้างที่เราควรจะทานทุกวันคะ
ก็คือสิ่งที่เขาสกัดมาจากพวกผักนั่นแหละเออผักแล้วก็พืชพืชที่มีหัวที่มันมีสีต่างๆแล้วมันก็เลยเหมือนกับเอาไปแทนในส่วนที่เราทานไม่ไหวไง
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าเขาสกัดมาแต่สารอาหารมาใส่ไว้ในเม็ดแล้ว
อืม ใช่มันจำเป็นตรงนี้แหละ
ขอคำแนะนำเรื่องวิตามินเลยดีกว่าค่ะ
โอเคเอาล่ะนั่นคืออันที่หนึ่งคือวิตามินรวมนะครับ
ค่ะ
ก็ A to C นะฮะ
วิตามินรวม
A to Z นี่แหละ A to C A to C คือวิตามินรวมน้อยๆในปริมาณที่เรียกว่าไม่ให้ขาดอ่ะ
อ๋อคือขั้นต่ำ
เออ ขั้นต่ำสุดวิตามินรวมทั้งหลายเนี่ยเขาเอาขั้นต่ำมาใส่ไว้เพื่ออย่างน้อยก็คือไม่เกิดโรคแต่ถามว่าเซลล์มันจะดีไหมไม่อ่ะมันก็
อ่า ค่ะ ยังไม่ดี
เออมันก็แค่ไม่ขาดเพราะฉะนั้น
อ้าว แล้ว
หนึ่งวิตามินรวม
อ่าแล้วถ้าจะให้เซลล์ดีต้องทานอะไรเสริมอีก
อืม สองเลยนะฮะอายุที่มากขึ้นมันจำเป็นต้องใช้โคเอนไซม์ คิว สิบ หรือว่า ยูบิควิโนนหรือหรือถ้าในรูปแบบที่มันใช้งานได้ทันทีก็คือยูบิควินอลสามชื่อนี้ตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ เรียกง่ายๆ โค คิว เท็น แล้วกันนะคะ
เออ โค คิว สิบ ได้เลยโคคิว
ค่ะโอเค
สิบ ต้องใช้ทุกวันนะครับร่างกายเราผลิตทุกวันแล้วก็มันใช้ในกระบวนการสันดาปก็คือกระบวนการเปลี่ยนออกซิเจนกับสารอาหารให้กลายเป็นพลังงาน
ค่ะ
ในคนปกติประมาณสามสิบมิลลิกรัมนะฮะก็ก็จะเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ นอกจากวิตามินรวม โค คิว เท็นแล้วมีอะไรที่เราต้องทานอีกคะ
อืม ช่วงไหนที่ทำงานหนักนอนดึกเครียดต้องเอ่อเจอกับภาวะต่างๆที่ทั้งร่างกายจิตใจนะครับทานวิตามิน
ค่ะ
B รวม
B รวมค่ะ
ใช่เพราะ B รวมช่วยหลายอย่างนะฮะช่วยบำรุงสมองก็ได้แล้วก็ช่วยตับขับสารพิษนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงไหนมีพิษเยอะอ่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเหลือเกินอย่าลืมทาน B รวมเพิ่มเข้าไปอีก
ค่ะเอาสามตัวแล้ว
นะ สามตัวละ
ค่ะตัวที่สี่
ตัวที่สี่นะครับเราต้องรักษาเนื้อสมองเอาไว้ด้วยการใช้สารสกัดถั่วเหลืองที่เรียกว่าเลซิตินนะครับ
อ๋อ เลซิตินค่ะ
อายุมากขึ้นสมองจะฝ่อนะครับเลซิตินจะช่วยรักษาเนื้อสมองเอาไว้นะฮะวันหนึ่งก็สามกรัมนะฮะเลซิติน
อืม เลซิตินสามกรัมค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าอันที่ห้าไหมอันที่ห้า
ห้าค่ะ
อันที่ห้านะครับก็คือวิตามินภูมิต้านทาน
วิตามินภูมิต้านทานคืออะไรคะ ไม่เคยได้ยิน
A C E นะครับสามตัว
เอซีอี ค่ะ
อ่าสามตัวนี้ถ้าใครอยากทานทุกวันก็ตามใจนะทานได้แต่ทานเป็นช่วงๆก็ดีเหมือนกันก็คือเดือนหนึ่งอาจจะทานสักสิบวันหรือสิบห้าวันหรือทานเดือนเว้นเดือนก็ได้แต่วิตามิน
ค่ะ
A กับวิตามิน E เนี่ยเขาละลายได้ในไขมันเพราะฉะนั้นเขาสามารถสะสมในร่างกายได้
อืม อ๋อค่ะ
แล้วมันจะเป็นผลดีด้วยก็คือเวลามันใช้ในร่างที่ร่างกายสะสมออกเนี่ยมันเหมือนอยู่ในภาวะที่พอเราเติมเข้าไปปุ๊บการทำงานของภูมิต้านทานมันจะกระโดดขึ้นมาทำให้ระดับภูมิมันได้รับการกระตุ้นนะครับอืม
อืม ผ่านมาแล้วห้า ตัวมีอะไรที่เราจะต้องทานเสริมเป็นวิตามินมั้งคะ
อืม อ่าตัวสุดท้ายละเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มหนึ่งอะนะกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเฉพาะทางการใช้สารสกัดจากพวกโสมเฉพาะคนสูงอายุนะคนที่อายุมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ก็คืออายุประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้าขึ้นไปเนี่ย
โอ้โฮ
ก็ต้องใช้โสมเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องอะไรต่างๆได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่มีปัญหาหลอดเลือดก็ใช้กระเทียมจะช่วยได้นะฮะลดไขมันได้แล้วก็ป้องกันหลอดเลือดได้ส่วนคนที่มีปัญหาทางสมองก็ใช้พวกอย่างพวกกิงโกะสารสกัดจากกิงโกะนี่ก็ช่วยคนที่เป็นโรคตับอาจจะไปใช้ซิลิมารินนะฮะก็คือสารสกัดจากพืชที่มาช่วยตับแบบนี้เป็นต้นอันนั้นก็คือหมายถึงว่าเฉพาะทางเฉพาะจุดเป็นเรื่องๆไปนะครับอันนั้นก็คือเป็นตัวเสริมที่ว่ามันมีฤทธิ์ในการเรียกว่าช่วยบำรุงเป็นจุดๆไปนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะคุณหมอ แต่เกรงท่านผู้ชมจะลืม
ครับ
เลยขออนุญาตสรุปค่ะ ว่าเทคนิคที่คุณหมอกล่าวมาทั้ง หก เทคนิคนี้ เทคนิคแรกเลยคือ เราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็นอนหลับอย่างมีคุณภาพ สงบกาย สงบใจด้วยการทำสมาธิก่อนนอนนะคะ ประการที่สอง ตื่นเช้ามาก็รับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ ประการที่สามคือจิบน้ำทั้งวัน วันละประมาณสองลิตร ประการที่สี่คือดูแลเรื่องปริมาณกาแฟของเราที่บริโภคเข้าไปอย่าให้มากเกินไปค่ะ สิ่งที่ห้าที่ควรจะทำคือออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายบ้าง และประการที่หกทานวิตามินเสริมค่ะ ร่างกายกับจิตใจของเราเป็นของคู่กัน เหมือนเหมือนกับการทำงานและชีวิตส่วนตัวของเรา ซึ่งจะต้องดูแลให้ดีทั้งสองด้าน ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส ก็จะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตค่ะ และทั้งหมดเป็นส่วนของทันโลกนะคะ ในส่วนของทันธรรม พระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านจะมีธรรมะอะไรดีๆมาฝาก โปรดติดตามได้ในช่วงต่อไปเลยค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสุขภาพดีแม้ทำงานหนัก โลกปัจจุบันเขาบอกกันว่าหมุนเร็วขึ้น ทุกอย่างเร่งหมดเลย บางคนบอกว่าถ้าเราช้าไปหน่อยนึงเดี๋ยวจะไม่ทันเขา เพราะวงการธุรกิจมันแข่งกันที่ความเร็ว แล้วตัวเราเองถ้าเกิดเป็นคนอื่นเมื่อไหร่ปั๊บคนอื่นก็แซงหน้าเราไปหมดสิ มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบเราก็ต้องเร่งให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ผลคือแต่ละคนเนี่ยล้าแล้วก็หมดแรง ถามว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ยจะทำอย่างไรให้เราเองยังคงมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง เพราะสุขภาพที่ดีเป็นต้นทุนสำคัญเนี่ยเราจะได้วิ่งมาราธอนได้ แล้วทำยังไงล่ะสุขภาพเราถึงจะดีอยู่ตรงนี้ เริ่มต้นจากสิ่งที่เราเองพอจะรู้รู้กันอยู่ แต่แถมข้อคิดบางข้อ แล้วก็มาถึงในสิ่งที่เราเองอาจจะมองข้ามไป เริ่มจากสิ่งที่รู้ก่อน ขอสามประเด็น คือหนึ่งนอนให้พอ คนบอกว่างานมันหนักอ่ะ จะหาเวลาที่ไหนมานอน จัดเวลาให้ดีเราจะพบว่าเวลานอนมี เราบอกไม่มีเวลานอนงานยุ่งมาก แค่ตัดเวลาเข้าโซเชียลที่ไม่จำเป็นออก เข้า Facebook เข้าโลกโซเชียลโต้ไปตอบมาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เนี่ย วันละชั่วโมงเราก็มีเวลานอนเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ แล้วขอให้นอนอย่างมีคุณภาพ คือนอนแล้วหลับสนิท ทำยังไงเอ่ย นั่งสมาธิก่อนนอนด้วย ใจสบาย หลับนี่หลับปุ๋ยเลย เรียกว่าเป็นการใช้เวลานอนอย่างมีคุณภาพ จะทำยังไงให้หลับได้อย่างสนิทมีคุณภาพนะ ขอให้ไปค้นข้อมูลจากใน YouTube นี่ก็ได้เนี่ย ในข้อมูลตอนก่อนๆที่พูดถึงเรื่องการนอน ประเด็นที่สองคือเรื่องการรับประทานอาหาร บางคนเร่งก็เลยทานอาหารที่มันง่ายๆแล้วก็เร็วๆ เช่นว่าบะหมี่สำเร็จรูปกรอกน้ำร้อนใส่ทานได้เลย หรืออาหารนั้นพวกฟาสต์ฟู้ดใส่เวฟอุ่นหน่อยแล้วก็ทานได้เลย ทำงานไปทานไปรู้สึกว่าประหยัดเวลาดี แต่อาหารเหล่านี้เนี่ยมักจะมีพวกสารกันบูดบ้าง มีพวกเกลือโซเดียม พวกผงชูรสต่างๆนี้เยอะพอสมควร ซึ่งระยะยาวก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องดูอาหารที่มีประโยชน์กับสุขภาพ บางคนบอกนอนไม่พอนอนดึกมากตีหนึ่งตีสองตื่นเช้ามาเวลาไม่ทันก็ตะลีตะลานกาแฟถ้วยหนึ่งขนมปังใส่ปากแล้วก็รีบวิ่งไปทำงานแล้ว แต่จริงๆมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ เพราะว่าท้องเราว่างมาทั้งคืนนี่ใช่ไหม ตอนเช้าร่างกายกำลังต้องการพลังงาน ฉะนั้นมื้อเช้าทานให้อิ่ม คนจีนเขาบอกเลย จ่าวฟั่นชื่อเต๋อเป่า คือเช้าในทานให้อิ่ม อู่ฟั่นชื่อเต๋อห่าว กลางวันทานพอดีพอดี เอาจริงๆเข้ามื้อเช้า สำคัญยิ่งกว่ามื้อกลางวันอีกนะ แล้วก็หวานฟั่นปูเย่าชื่อเหย่ห่าว หลายๆคนรู้สึกว่ามื้อค่ำคือมื้อที่หนักที่สุดของวัน เพราะมีเวลาไม่รีบไง เช้าก็รีบ กลางวันเองก็มีเวลาพักอยู่แค่หน่อยเดียว แต่มื้อเย็นสบายๆไปดินเนอร์ก็ทานไปอะไรทานเยอะสุดเลย แต่กลับเป็นมื้อที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไม่ทานยังได้เลย ถ้าจะทานทานนิดเดียวพอ เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็นอนแล้ว ถ้าทานเยอะมีน้ำตาลในเลือดสูง เดี๋ยวหลับยากอีก คุณภาพการนอนก็ไม่ดี แล้วระบบการทำงานร่างกายเองก็รวน อ้วนอีก นี่ปรับเวลาทานอาหารให้สม่ำเสมอ และทานอาหารที่ ปริมาณพอดี และมีสารอาหารครบถ้วน ทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ก็พวกผักผลไม้เป็นต้นเนี่ย วิตามินต่างๆเนี่ยให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ประเด็นที่สามคือการออกกำลังกาย เพราะ เราสังเกตไหมว่าถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อเราเองก็ไม่ค่อยแข็งแรง ถึงคราวเอี้ยวมือไปหยิบของหน่อยเดียว อุ้ย เส้นยึดเส้นติดละ แต่ถ้าเกิดเรามีการออกกำลังกาย ผลคือกล้ามเนื้อเราเอง มีความยืดหยุ่น เอี้ยวอย่างเดิม ไม่เป็นไร ยกของหนักหน่อยไม่เป็นไร เพราะกล้ามเนื้อเราแข็งแรง งั้นการออกกำลังกายนี่สำคัญนะสำคัญ ไปสังเกตเถอะ บารักโอบามาประธานาธิบดีอเมริกาเป็นไง ตื่นตีสี่ครึ่งมากับภรรยามิเชลโอบามาเนี่ย แล้วก็มาวิ่งบนสายพานปั่นจักรยาน เกือบชั่วโมงเนี่ยแล้วค่อยอาบน้ำแล้วไปทำงาน จะได้สดชื่นแจ่มใสทั้งวันแข็งแรง ต้นทุนสุขภาพนี่สำคัญนะ งั้นเราเองต้องหาเวลาออกกำลังกาย ไม่รู้จะทำยังไงก็เดิน ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยให้กล้ามเนื้อเรามีความแข็งแรงมากขึ้น อันนี้เราพอรู้ๆอยู่แต่ว่าเน้นความสำคัญ ให้เราตระหนักเพิ่มขึ้น คราวนี้ มาฝากถึงประเด็นที่เราเองมักจะมองข้าม ข้อแรกคือ การเคลื่อนไหวอิริยาบถจะสัมพันธ์กับเรื่องออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายคือไปออกกำลังกายแบบค่อนข้างจะจริงจัง เพื่อให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น คนชีวิตในเมืองเดี๋ยวนี้เนี่ยจะฮิตมากเลยตามเมืองใหญ่ทั่วโลกเลยนะ อเมริกาเนี่ยมีทุกเมืองทุกหัวระแหงเลย ญี่ปุ่นมีทุกหัวระแหง ยุโรปทุกหัวระแหง ในไทยเองก็มีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ในประเทศจีนที่เศรษฐกิจกำลังทะยานขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่ามีขึ้นมาเยอะแยะมากมายทุกหัวระแหงเหมือนกัน คือ ฟิตเนส เพราะชีวิตคนในเมืองเนี่ยที่ต้องนั่งออฟฟิศเป็นหลัก อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เขาพบแล้วว่า กระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆ มันยึดคอมันปวดหลังมัน ปวด หรือว่าสายตาไม่ค่อยจะดีมึนศีรษะปวดหัวข้างเดียวเป็นต้น เลยต้องไปออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายให้แข็งแรง แต่ ลำพังออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอนะ ต่อให้คนไปฟิตเนสทุกวันเลยด้วย วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ก็ยังไม่พอ ต้องมีอีกสิ่งหนึ่งคือว่าระหว่างวันเองเนี่ย ต้องได้มีการเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง ถ้าเรานั่งจอมบนเก้าอี้หน้าจอหรือว่าขีดเขียนอะไรทำงานของเราไปนะรวดเดียวเนี่ยสอง สาม สี่ชั่วโมงปั๊บเนี่ย อิริยาบถไม่สม่ำเสมอละ ผลคือ อาการปวดคอปวดตาปวด หลังปวดบ่าแขนเขินเส้นเส้นยึดเนี่ยหรือว่าปวดแม้กระทั่งตะเพิงตะโพกเส้นขาเส้นอะไรมันยึดเนี่ยนะจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นที่ดีคือว่าทุกชั่วโมงให้มีเวลาประมาณราวๆสักห้าหรือสิบนาทีเนี่ยลุกเดินไปเดินมาไปเข้าห้องน้ำบ้างหรือว่าเดินไปที่มุมกาแฟแล้วก็หา เครื่องดื่มอะไรดื่มหน่อยเนี่ยน้ำเปล่าน้ำอุ่นอะไรนี่ก็ได้เนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยแต่ขอให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าเดินไปโน่นไปนี่ขยับตัวสักนิดหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าเกิดนั่งรวดเดียวนะ ไม่ขยับทิ้ง สามสี่ ชั่วโมงนี้เป็นต้นเนี่ย แล้วพอทานข้าวเสร็จบ่ายมันก็ไปอีกรวดหนึ่งเนี่ยต่อให้ไปเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายที่ฟิตเนสชั่วโมงเนี่ย ชดเชยไม่ได้ เพราะระหว่างที่อยู่นานๆเนี่ยมันเกิดอาการยึดบางอย่างไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลักๆแข็งแรงแต่ตัวเส้นเล็กเส้นน้อยเนี่ยมันมีปัญหาไปแล้วแฝงอยู่ในนั้นเนี่ย งั้นจะให้ดีคือต้องอิริยาบถสม่ำเสมอ ให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นระยะระยะตลอดเวลา ประเด็นที่สองก็คือว่าการทำสมาธิ ยิ่งชีวิตเราเร่งร้อนเร่งรัดมากขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม ใจเรายิ่งต้องการความสงบใจมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น ต้องทำสมาธิสวดมนต์สักนิดหนึ่งให้ใจสบายแล้วก็ทำสมาธิต่อ บางคนบอกพระอาจารย์หาเวลายากมากเลย จะเอาเวลาที่ไหนไปทำสมาธิล่ะ เอาเวลาที่เราเองเคยปล่อยให้มันผ่านไปเปล่าๆอย่างที่ไม่ค่อยจะเป็นประโยชน์เช่น เดินทางชีวิตคนเมืองเนี่ยใช้เวลากับการเดินทางเยอะนี่ใช่ไหมขับรถ บางทีไปส่งลูกบ้างบางทีก็ไปทำงานเองบ้างเนี่ยเป็นชั่วโมงตอนเช้าตอนเย็นอีกวันหนึ่งสองสามชั่วโมงหรือบางคนก็ขึ้นรถเมล์บ้างนั่งแท็กซี่บ้าง รถตู้บ้างเนี่ยก็เดินทางวันหนึ่งสองสามชั่วโมง แทนที่จะนั่งไปเปล่าๆแล้วก็คิดนั่นคิดนี่อะไรไปเรื่อยๆนี่นะ เราใช้เวลาตอนนี้เป็นเวลาทำสมาธิเลย เอาเทปสวดมนต์เสียบหูฟังไม่กวนใครฟังของเราไปเรื่อยๆก็ได้ถ้าอยู่ในรถของเราเองก็เปิดเสียงดังหน่อยก็ได้ในรถมีคนอื่นอยู่ด้วยครอบครัวเราเนี่ยก็จะได้ฟังไปด้วยกันสวดมนต์ไปด้วยกันแล้วคลอคลอ ฟังทุกวันเดี๋ยวเราก็สวดได้จำได้ก็สวดไปด้วยกัน แล้วก็เป็นเสียงนำนั่งสมาธิเราขับรถไปก็ทำสมาธิไปด้วย ผลคือใจสบายโปร่งโล่งประสิทธิภาพการทำงานดี ถึงคราวจะพัก กลางคืนจะนอนก็ดีด้วย เราจะพบว่าเออ ในชีวิตที่เราว่ายุ่งยุ่งนะจริงๆเราสามารถจัดสรรปันส่วนเวลาของเราเองได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีเวลาสำหรับการปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของใจด้วย ถ้าครบทั้งห้าประเด็นนี้แล้วล่ะก็ แม้งานเราจะหนักแต่เราจะรู้สึกว่าเราสดชื่นสามารถทำงานทุกชิ้นที่มาถึงเราเนี่ยได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพ และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรมแก่พวกเราสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วล่ะค่ะ แต่ท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อรายการได้อยู่นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ GBNUS ดอท คอม รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอด สำหรับวันนี้นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานรายการทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ